สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกุ้งอีกแล้วนะคะครูกุ้งจะพาเด็กๆมา เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยของเล่นของใช้ค่ะ ของเล่นของใช้ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้ครูกุ้งมีจานกระดาษ ขวดน้ำแกนกระดาษทิชชู่ค่ะ กล่องยาสีฟันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเสกของใช้ให้เป็นของเล่นกันเลยนะคะ โอมเพียง เพียงมาแล้วค่ะ ที่เจอครูกุ้งนะคะประดิษฐ์ จากจานกระดาษนะคะ อันนี้คือพัดแตงโมค่ะ อันนี้ประดิษฐ์จากขวดน้ำนะคะ ออมสินหมูค่ะ แล้วก็ เต่าน้อยค่ะ และอันนี้ประดิษฐ์จาก แกนกระดาษทิชชู่นะคะ ที่ใส่ดินสอหรือสี หรือว่า ยางลบอะไรก็ได้นะคะ เอาไว้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือ กล่องยาสีฟันค่ะทำเป็นกระต่ายน้อยพูดได้ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห ค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะ และเด็กๆช่วยกันประดิษฐ์ของใช้ให้เป็นของเล่นมาคนละ1ชิ้นนะคะ และอย่าลืม ส่งรูปมาให้เพื่อนๆและคุณครูรับชมในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ วันนี้ครูกุ้ง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ